สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรานะคะ Stable Wave วันนี้เรามาพร้อมกับอุปกรณ์ตัวใหม่นั่นเองนะคะ เขามีชื่อว่า 8 in 1 MK2 Mega Flat Earth Edition ตัวนี้ชื่อยาวมาก ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะทำให้ตัวนี้มีความนิยมมากๆในช่วงเวลานี้เลย ตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับอะไหล่เสริมทั้งหมด 7 ตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นจุกปิดขนาด 10 mm เป็นจุกแก้ว แล้วก็ตัวนี้จะเป็นจุกปิดแก้วแบบ 14 mm ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวโจที่ช่วยให้อากาศโฟมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นข้อต่อสายยาง ส่วนตัวนี้จะเป็นสายยางที่ให้มาในเซ็ตนะคะ ถ้าหากว่าอยากให้สั้นลงสามารถตัดได้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น mouthpiece นะคะ ปากเป่าแก้วนั่นเอง ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวล็อกสายยาง หรือว่าตัวล็อกอะไหล่กับบ้องได้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวบ้องของเรา ตัวนี้จะมีความพิเศษนะคะ ตรงที่ว่าเขาน่ะทำมาให้หนากว่าเดิมนะคะ แล้วก็มีการทำฐานมานะคะ ฐานเขาจะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1 นิ้วนะคะ แล้วก็จะมีความกว้างเนี่ย 4 นิ้วด้วยกันนะคะ ตัวนี้ลองดูนะคะ ได้ยินเสียงเนาะ ตัวนี้นะคะมีความหนามาก แล้วก็สร้างมาหนากว่ารุ่นที่แล้วทำให้ตัวนี้นะคะ เวลาวางบนโต๊ะเนี่ยจะไม่เลื่อนหล่นง่าย หรือว่ามีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็เวลาตกหรือกระแทกเนี่ย ตัวบ้องกลมเนี่ยจะลดการกระแทกลง ปกติรุ่นก่อนนะคะ เขาจะไม่มีฐานตรงนี้ทำให้บ้องแตกง่ายนะคะ เพราะว่าบ้องเนี่ยตัวกลมๆเนี่ยสัมผัสกับพื้นโต๊ะโดยตรงนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีข้อต่อทั้งหมด3รูด้วยกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นข้อต่อ 10 mm นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น 14 mm อันนี้ 14 mm นะคะ ถ้ารูไหนไม่ใช้เนี่ยก็สามารถใช้จุกปิดรูปิดได้เลยนะคะ มาดูกันที่ตัวเครื่องด้านในนะคะ ตัวเครื่องด้านในตัวนี้เขาชื่อว่า percolator นะ ตัวนี้ออกแบบมาใหม่นะคะ จะมีรอยกรีด เป็นรอยกรีดเส้นนะคะ แล้วก็จะมีตัวบุนะคะด้านในทำให้สามารถจัดการกับเศษดอกได้ดีนะคะ กรองเศษดอกแล้วก็กรองควันได้ดียิ่งขึ้น เพิ่มการไหลโฟมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ แต่ว่าจะไม่ทำให้ขนาดความเข้มข้นของควันที่เราได้รับเนี่ยเข้มข้นน้อยลง ตัวนี้จะยังเข้มข้นเท่าเดิมนะคะ แต่ว่ามีการไหลโฟของอากาศมากยิ่งขึ้น แล้วก็กรองเศษดอกกรองควันได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวจะลองสูบให้ดูกันนะคะ ดูความไหลของอากาศนะ ตัวนี้นะคะ ปิดแค่จุกเดียวนะคะ ขนาด 10 mm อันนี้จะเป็นข้อต่อปกติ ไหล flow มากๆนะคะตัวนี้ ส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากได้อีก feel หนึ่งก็คือเราจะปิด 14 mm แล้วก็เปิด 10 mm ตัวนี้ก็ไหล flow เช่นกันนะคะ ได้ feel คนละแบบกัน บ้องตัวนี้นะคะถูกออกแบบมาให้มีขนาด 14 mm 14 mm และ 10 mm สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เสริมได้ทุกอุปกรณ์เลยนะคะ โดยเฉพาะตัว XMAX V3 Pro Starry แล้วก็ Mighty Plus นะคะ เหมือนจะเจือจางลงแล้วนะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวบ้องตัวนี้นะคะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถสั่งได้เลยที่ Shopee Stable Wave Website ของพวกเรา เว็บไซต์ stablewave.com นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ หากเพื่อนๆสนใจคอนเทนต์ของพวกเรานะคะ สามารถกดติดตามพวกเราได้ในทุกช่องทางเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณ ร้านกัญชา High Town Cannabis and Grower Community นะคะ ที่ช่วยสนับสนุนกัญชาให้พวกเรานะคะ กัญชาดีมากเลยค่ะ บ๊ายบาย